สวัสดีค่ะสาวๆ วันนี้มีเวลามาตัดต่อวิดีโอให้แล้วนะคะ ช่วงที่พัดไปบวชเมื่อวันที่ สามสิบเอ็ด มกราคมถึงวันที่ สอง กุมภาพันธ์ปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ นี่เป็นอาคารศาลาชีซึ่งพัดจะต้องมานอนที่นี่นะคะ พัดขึ้นไปชั้นสองของวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการเลยนะคะเพื่อนๆ แค่เสื่อพื้นหมอนไม้เท่านั้นนี่คือการบวชชีนะคะ บวชชีพราหมณ์หรือบวชเนกขัมมะนั่นเองค่ะ ช่วงคอร์สนี้จะเป็น สองคืน สามวันเท่านั้นค่ะเพื่อนๆ ที่วัดมีพัดลมให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆเลือกเอาเลยว่าจะเอาตัวเล็กหรือตัวใหญ่นะคะ เมื่อเราลงทะเบียนเสร็จแล้วเราต้องเปลี่ยนชุดขาวนะคะเพื่อนๆ เปลี่ยนชุดขาวแล้วไปลงทะเบียนก็จะได้นะคะ ป้ายติดที่หน้าอกเป็นชื่อของเรา พัดก็เลยพาไปสำรวจนะคะ ที่นี่จะเป็นนะคะ โบสถ์ที่เราจะต้องไปกราบท่านพ่อลีนั่นเองค่ะ พัดมาบวชที่นี่นะคะ เมื่อก่อนโควิดมาบวชบ่อยเหมือนกันค่ะ เมื่อปี ห้าสี่ นะคะ มาบวชกับลูกสาวนะคะ ปัจจุบันนี้ปี หกแปด แล้วนะคะ กลับมาบวชอีกครั้งลูกไปทำงานนะคะ เพราะฉะนั้นอยากจะบอกกับเพื่อนๆว่าวัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการนะคะ บวชชีพราหมณ์รักษาศีลแปดแล้วได้บุญมากค่ะเพื่อนๆ เพราะเราสามารถปฏิบัติได้นะคะ สิ่งแวดล้อมพาไปกันนั่นก็คือวัดซ้ายขวาเพื่อนนะคะ ที่เป็นแม่ชีด้วยกันก็นุ่งขาวห่มขาวนะคะ นี่เป็นโบสถ์นะคะ ที่ท่านพ่อลีบรรจุอัฐิท่านพ่อลีเอาไว้เรามากราบไหว้ท่านพ่อลีแล้วก็มีจิตรกรรมฝาผนังเพื่อนๆจะมากราบไหว้มาถวายสังฆทาน มานั่งสมาธิที่นี่ก็ได้ค่ะ เย็นมากเลยแล้วก็เงียบมากเลยนะคะเพื่อนๆเนาะ พัดก่อนจะเข้าพิธีบวชพัดมีเวลานิดหน่อยเพื่อมาเก็บภาพให้กับเพื่อนๆนะคะ อยากให้เพื่อนๆมาบวชนะคะ ถ้าเพื่อนๆท่านไหนที่อยู่ไม่ไกลจากจังหวัดสมุทรปราการนะคะ โบสถ์ที่นี่สวยงามมากค่ะ ประติมากรรมฝาผนังนะคะ มีพระสงฆ์นะคะ เทศให้มีพระอาจารย์เทศให้ฟังด้วยนะคะ มีแม่ชีพี่เลี้ยงที่พาเราปฏิบัติตลอดเลยนะคะ เพื่อนๆเนาะ เพราะฉะนั้นเราถึงได้บุญ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เวลาเรามารักษาศีลแปดนะคะ เราได้ปิดวาจานะคะ เราได้ตั้งใจสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ ข้างหน้าจะเป็นทุตังคเจดีย์นะคะ ทุตังคเจดีย์จะเป็นจุดที่เออแม่ชีไปทำวัดเช้าทำวัดเย็นนั่นเองค่ะ แล้วก็ไปปฏิบัติเดินจงกรมที่นั่นนะคะ นี่เป็นทุตังคเจดีย์จะมีท่านพ่อลีอยู่เหมือนกันค่ะนะคะ ขอบคุณกำลังใจดีๆสำหรับการกดไลค์กดแชร์กดติดตาม Renu วาไรตี้นะคะเพื่อนๆบอกบุญนะคะเพื่อนๆที่วัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการ จะมีการจัดบวชแม่ชีพราหมณ์บวชเนกขัมมะอีกครั้งก็คือวันที่ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม กุมภาพันธ์ สองห้าหกแปด ซึ่งตรงกับวันมาฆบูชานะคะ เพื่อนๆสามารถกดไลค์กดแชร์เพื่อแบ่งปันนะคะ ฆราวาสท่านใดที่สะดวกมาบวชที่วัดอโศการามแห่งนี้นะคะ หรือท่านใดไม่สะดวกก็สามารถนะคะ จัดตั้งโรงทานหรือไปถวายสังฆทานทำบุญได้ค่ะเพื่อนๆ ที่นี่บอกได้เลยว่าห้องน้ำสะอาดนะคะ อันนี้เป็นช่วงที่ทอดกฐินนะคะเพื่อนๆนะคะ วันที่หนึ่งมกรานะคะ เวลา สิบสามนาฬิกา มีการทอดกฐิน เอ้ย ทอดผ้าป่าค่ะ ขอโทษอภัยนะคะเพื่อนๆ ที่นี่มีการทอดผ้าป่านะคะ เนาะเราเหล่าแม่ชีก็ได้ไปนะคะ ร่วมทำบุญทอดผ้าป่าณวัดอโศการาม วันที่หนึ่งกุมภาพันธ์ปีหกแปดนั่นเองค่ะเพื่อนๆ ยอดกฐินหลักล้านนะคะเพื่อนๆ แต่ยังไม่ทราบจำนวนเพราะว่า <laughs> ยังนับไม่เรียบร้อยนะคะอืม การมาบวช ที่นี่นะครั้งนี้พัดรู้สึกอิ่มบุญอิ่มใจเหมือนได้เกิดใหม่เลยค่ะเพื่อนๆ เรามาเจอนะคะ ซ้ายขวาปิดหูนะคะ ปิดวาจานะคะ ตั้งใจปฏิบัติธรรมสวดมนต์นั่งสมาธินะคะ พอเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาของวันที่หนึ่งนะคะ ห้าโมงเย็น ทางวัดก็มีการเททองหล่อพระนะคะ หล่อหลวงปู่มั่นนะคะ ขนาดหน้าตักเก้านิ้วนั่นเองค่ะเพื่อนๆนะคะ ขอบคุณทุกการติดตามอีกครั้งนะคะ เชิญชวนให้เพื่อนๆไปบวชที่วัดอโศการามจังหวัดสมุทรปราการได้เลยนะคะ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามค่ะ
ทำไมถึงไม่ปิดให้